ขอเดชะพระบิดาและพระมารดา บัดนี้ลูกรุ่งฤทธิ์ดาเมศมากราบเพื่อจะสานต่อเป็นทายาทในบัลลังก์วังมโนรมถ้าหากแม้นวันหนึ่งวันใดลูกจับตัวไอ้ฆาตกรนั้นได้ลูกจะจับมันมาฆ่า ลูกจะจับมันมาหั่น ลูกจะจับมันมาฆ่าพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเพคะ เสด็จพ่อและเสด็จแม่ หม่อมฉัน ปิ่นรักราเมศ ได้กลับมายังวังมโนรม เพื่อมาทวงสิทธิ์ ในสิ่งที่หม่อมฉันจะต้องได้ เสด็จพ่อและเสด็จแม่ไม่ต้องห่วงนะเพคะ หากแม้วันนี้หม่อมฉันรู้ว่าใคร เป็นคนฆ่าเสด็จพ่อและเสด็จแม่หม่อมฉันเจอมันที่ไหนหม่อมฉันจะฆ่ามันหม่อมฉันจะกระทืบมันหม่อมจะฆ่ามันฆ่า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 เลยเพคะ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปีความลับไม่มีในโลกถ้าไอ้ฆาตกรนั้นยังอยู่ในผืนแผ่นดินลูกจะจับตัวมันมาได้ลูกจะฆ่า ลูกจะสับ ลูกจะฆ่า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 มันพระเจ้าค่ะ
เสร็จพ่อเสร็จแม่เพคะหม่อมฉันรู้ว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันไม่ไปไหนไกลเลยเพคะมันต้องแฝงตัวอยู่ในเมืองนี้อยู่ในวังมโนรมของเราถ้าหากว่าหม่อมฉันรู้ว่ามันเป็นใครหม่อมฉันเจอมันที่ไหนหม่อมฉันก็จะฆ่ามันสับมันกระทืบมันฆ่ามันสับมันแล้วก็กระทืบมันเลยเพคะ
มึงฆ่ากันเองได้ไหม
ขอเดชะ
ขอเดชะเพคะเสด็จพ่อและเสด็จแม่จริงๆแล้วหม่อมฉันเป็นรักราเมศกลับมาหม่อมฉันนะยังสำนึกผิดและหม่อมฉันนะ
หากวันนี้ ลูก ข้าพระเจ้าจะ
ยังคิดว่าคนร้ายเนี่ยมันจิตใจที่มันโหดเหี้ยมมันฆ่าเสด็จพ่อและเสด็จแม่ทำให้หม่อมฉันเนี่ย
ข้า เสด็จพ่อ ลูกจะ ขอข้าพระเจ้า
ไม่ได้พบปะจะเจอเสด็จพ่อและเสด็จแม่ไม่ได้มีบุญที่จะมาตอบแทนบุญคุณเสด็จพ่อและเสด็จแม่เลยแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปีลูกรุ่งฤทธิ์ดาเมศต้องจับตัวคนร้ายให้ได้
คือ และหม่อมฉัน
หากลูกจับได้ลูกจะลงโทษมันจะทรมานมันให้สาสมให้มันสมแก่ที่มันเป็นฆาตกร
และหม่อมฉันจะ หม่อมฉันเองจะ
ฆ่าพ่อและฆ่าแม่เสด็จพ่อและเสด็จแม่จงไว้ใจตัวลูกรุ่งฤทธิ์ลูกต้องจับตัวมันให้ได้มาให้ทันในเร็ววันนี้ขอเพียงพระบิดาและพระมารดาจงเป็นกำลังใจและส่ง
หม่อมฉันไว้จะ
ความรักให้กับเกล้ากระหม่อมลูกจะ เฮ้ย เป็นใครวะ กล้ามาตีหัวกู
อ้าว
ฮะ
ทำไมกูจะตีหัวมึงไม่ได้ เพราะกูเนี่ยกำลังไหว้พ่อไหว้แม่กู
เฮ้ยนี่พ่อแม่กูมึงจะมาด่ากูต่อหน้าพ่อแม่กูมึงไม่เกรงใจพ่อกูบ้างหรือไง
มึงอะต้องเกรงใจกูเกรงใจพ่อกูเกรงใจแม่กู
มึงพูดแบบนี้มันไม่ถูกต้องนี่มันต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่ของกูนะเว้ย
มึงพูดได้ยังไงเนี่ยเห็นอยู่ว่าเนี่ยพ่อกูนี่ก็แม่กู
กูพูด พ่อกูแม่กู
นี่แม่กูพ่อกู
พ่อกูแม่กู
พ่อกูนี่แม่กู
พ่อกู
นี่พ่อกู
มึงฟังไว้นะ
ทำไม
ถ้ามึงกล้าปากดีกับกูแบบนี้ นี่ต่อหน้าพ่อแม่กูพ่อกูแม่กูกูจะไม่ทำอะไรมึงหรอก
มึงอะปากเก่งเกินไปแล้ว
กูเกรงใจพ่อกู
โอ้ยมึงอะต้องเกรงใจกูด้วยแล้วก็เกรงใจพ่อกูแม่กูด้วย
นี่แม่กู
นี่พ่อกู
ก็แม่กู
เอ้ย
นี่ก็แม่กู
เอ้ย โอ้ยช่างคนพ่อคนแม่มึงเถอะ
แม่
บอกให้เขาไปตีกันที่อื่นได้ไหม
ทำไม
เฮียเจ็บหัวหมดแล้วเนี่ย
เป็นรูปปั้นอยู่เฉย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
มึงอะหลงตัวเองมากเกินไปแล้ว
ทำไม
มึงอะ มึงรู้ไหม มึงน่ะสถาปนาตัวเองขึ้นมา
มึงพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรวะ
มึงบอก อ้าวมึงก็ฟังกูก่อนสิมึงพูดอย่างเงี้ยอ๋อมึงทนฟังไม่ได้มึงรับความจริงไม่ได้เหรอมึงรับความจริงไม่ได้เลย
กูทนฟังไม่ได้ ใช่ ใช่สิวะ ไม่ไหวแล้ว
ก็กูก็ไม่ไหวกับมึงเหมือนกันกูไม่ไหวกับมึงเหมือนกันทำไมมึงจะทำไมกูมึงทำไม
กูโมโห กูไม่ มึงเอาไงกับกูพ่อ แม่ พ่อ มึงจำไว้นะ
ทำไม
นี่คือพ่อนี่คือแม่ของกู
มึงเห็นอยู่กูนะมาไหว้พ่อกูมาไหว้แม่กูมึงอะต้องเกรงใจกู
มึงนั่นแหละต้องเกรงใจพ่อเกรงใจแม่ของกู
มึงอะต้องเกรงใจพ่อกูสิแม่กูด้วยเกรงใจกูด้วยมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจที่กูพูดไหมฮะมึงเข้าใจในสิ่งที่กูพูดไหม
มึงนี่มันเป็นหญิงที่ปากดีมาก สักวันหนึ่งนะฆ่ามึงแต่นี่มันต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่ของกู
โอ้ยนี่ก็ต่อหน้าพ่อกูนี่ต่อหน้าแม่กูกูเนี่ยฆ่ามึงได้อยู่แล้ว
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงมึงเถียงกูเหรอต่อหน้าพ่อเนี่ย
นี่แม่กู
ไม่เกรงใจกัน
มึงต้องเกรงใจสิมึงก็ต้องเกรงใจสิทำไมมึงไม่
ให้เกียรติพ่อกูบ้างไหม
กูนะไม่มีวันกลัวคนอย่างมึงและมึงจำเอาไว้ด้วย
กูก็ไม่กลัวมึงหรอก
กูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันนี่แม่กูทำไมกลัว
นี่แม่กู
ว่าแม่กูเนี่ย
แม่กู
มึงเห็นอยู่ว่านี่แม่กูแล้วจะทำไมนี่
แม่กู นี่แม่อะไร
มึงมาเกรงใจ กูมั่งก็ได้อีชิบหาย
ตีเอาตีเอาไม่ได้นึกถึงหัวคนเลย เห็นหัว
การะเกด มึงมานี่ดิ
โอ้โห กูก็ไม่กลัวมึงหรอกทำไม
ทำไม
มึงทำไม
มึงเก่งจริงเหรอมึ
มึงทำไม เออ มึงเอาทำไมมึงจะทำไมกู มึงทำไมกู
งรอกูมึงรอกู
มึงทำไมกู
มึงรอกู
มึงจะทำไมกู
ทำไม
มึงคิด ทำไมกูคิดว่ากูเป็นผู้หญิงกูจะไม่กล้าฟันหัวมึงเลยนะฮะ
เฮ้ย มึงทำแบบนี้มึงยามพ่อแม่กู
โอ้ยมึงอะหยามกูมึงคิดว่ามึงเป็นผู้ชายกูไม่กล้ากับมึงเหรอ
จะบอกเลยหญิงตัวเล็กๆอย่างมึงเนี่ยกูฟันผ่ากลางเนี่ย พวกมึงจะทำยังไง
มึงรู้ไหมมึงยืนอยู่เงี้ยกูแทงได้เลยนะกูแทงมึงได้เลย
มึงแทงเหรอมึงแทงกูสับ
เออ โอ้โห มึงสับกูแทงกูพูดแค่นี้
อ้าวมึงแทงกูสับ
มึงสับกูแทง
ดึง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 ไปดึงเสื้อดึงเสื้อไว้ดึงเสื้อไว้ ดึงดึง
เรียบร้อย ตายไหมเนี่ย เติ้ลเอ้ย ยังอยู่ดีไหมเติ้ล ตัวอะไรวะเนี่ยตัวไรอ่ะ โอ้ยตัวไรอ่ะ
มึงรู้ไหม สิ่งที่มึงทำอยู่น่ะมึงกำลังหลอกตัวเองเพราะมึงเนี่ยมันเป็นได้แค่ไอ้มนุษย์สมมุติไอ้ราชบุตรจอมปลอมเท่านั้นแหละเว้ย
การะเกด มึงพูดแบบนี้ มึงต้องรู้ความหมายไอ้มนุษย์สมมติมันหมายความว่าสิ่งใดวะ
น่าโง่จริงๆโอ้ มึงอยากรู้ความหมายใช่ไหม คำว่าไอ้มนุษย์สมมุติเนี่ย ไอ้ราชบุตรจอมปลอมเนี่ยมึงรู้ไหมบนโลกมนุษย์เราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ยศถาบรรดาศักดิ์หรือเงินทองที่มีมันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นแหละโว้ยมึงตายไปเสื้อผ้าที่มึงใส่อยู่มึงก็ไม่เหลือนั่นแหละเขาแปลว่าตอนนี้เนี่ยมึงกำลังสถาปนาตัวเองขึ้นมา เพราะมึงเนี่ยหลงคิดว่ามึงเป็นราชบุตรแต่สิ่งสุดท้ายแล้วอ่ะมึงจงรู้ไว้และจำเอาไว้ด้วยว่ามึงอ่ะมันเป็นได้แค่ไอ้มนุษย์สมมุติไอ้ราชบุตรจอมปลอมเท่านั้นแหละเว้ย
อีการะเกด มึงจงสังวรตัวไว้เถอะ บนผืนแผ่นดินบัลลังก์วังมโนลม กูเนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่ กูเนี่ยคือทายาทตัวจริงเพราะว่ากูนี่ คือดอกฟ้าผู้สูงศักดิ์ส่วนมึงมันก็แค่กาดำต่ำศักดิ์กูดอกฟ้ามึงกาฟ้า
ทุย กูเนี่ยดอกฟ้า แต่มึงเนี่ยกาฝาก
กูดอกฟ้ามึงกาฝาก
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 มึงดอกฟ้ากูกา
อ้าวงงไอ้ห่างง ชักงงไงวะ
สลับกันแล้ว
อีกาละเก มึงสังวรตัวไว้เถิด สักวันหนึ่งบัลลังก์วังมโนรมเป็นของกู มึงต้องจำไว้ว่ากูนี่คือดอกฟ้าผู้สูงศักดิ์ส่วนมึง กาดำผู้ต่ำศักดิ์กูดอกฟ้ามึงกาฝาก
กูดอกฟ้ามึงกาฝาก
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 มึงดอกฟ้ากูกา
เอาอีกแล้ว
ชักงง
เอาเถอะ ถ้าวันนั้นมันมาถึง วันที่บัลลังก์วังมโนรมเป็นของกูแล้วล่ะก็ กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึง แล้วหลังจากนั้น กูจะเอาปลายเท้าของกู เขี่ยมึงทิ้ง กูอยากจะรู้ว่า ผู้หญิงอย่างมึง มันจะทำหน้ายังไง อุ๊ย อีกาละเก โถ่ย กูทนไม่ไหวแล้วนะ โถ่ย
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ย
เอาแล้วครับ เจอท่าไม้ตัก
เจ้าของวังมโนลาตัวจริง
โนลม
ก็คือกู ไม่ใช่มึง
แกยังมึงคลองลาดไปก็แป๊บเดียวแหละ
คนอย่างมึง
เจ้าของวัง มโนลมก็คือกู
กูนี่แหละ ผู้เป็นเจ้าของวังมโนลมกูคือดอกฟ้ามึงคือกาฝาก
หยุดวาจาถ้อยๆของมึง กูจะบอกให้ กูในดอกฟ้ามึงก็เป็นได้ไข่กาฝาก
กูดอกฟ้า
กูดอกฟ้ามึงกาฝาก
เฮ้ยกูเป็นดา
กูนี่กะหรี่อะ
ฮะ มาไง ปากเถียงเสียเหลือเกิน
ปากคอเลาะไร
ปากดีนัก
โอ้ยดาเฮีย
ฮะทำไม
กล้าตบกูเหรอ
ใช่ดิ
กล้าตบกูใช่ไหม
โอ้นี่มึงตบกูรับ ทนไม่ไหวแล้วนะ ที่สุดแล้วไอ้ ทนไม่ไหวทนไม่ไหว
จำไว้ มึงก็แมงดากูก็ลี
ไปครับนี่โอ้โห รอบมิดไนท์นี่ สุดๆไปเลยครับมาอีกแล้วครับโอ้โห
มึงหยุดได้ดิเนี่ย ตบกูเหรอโถ่
เอาแล้วครับ ตบมาต้องจูบกลับครับโอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย ดึงมาดึงมาจูบจูบนิดอกอืดอือ
หนูสวยอยู่ไหม โอเคหนูเชื่อพี่ๆแม่ๆทุกคน หนูจัดการเองไอ้เนี่ย หนูรู้จุดอ่อนมัน
เดี๋ยว
ทำไม
หนูยังหล่ออยู่ไหมแม่ หล่อไหม จะทำอะไร
เอาเลยครับเอา
ไอ้นุ่น
จิกตาแล้วดึงขนตาออกอึดอ่ะอึโอ้อ๋ออืด อุ้ยอีอีอีอ๋ออ๋ออ๋ออืดอุ้ย ไม่น่าเชื่อครับว่าแจ็คสันหวังจะมาที่นี่
งานหน้าไปให้เขาดูเลย มึงแน่จริงไหม
กูไม่กลัวหรอก เพราะว่ายังไงเนี่ย กูก็หล่ออยู่แล้วมึงคอยดูแล้วกัน
1 2 3
มึงทำกับกูขนาดนี้เชียวหรือ จริงๆแล้วตัวนี้ใครก็ได้ แม่ขำอะไรเนี่ย ลืมตาด้วยอะไรนะ ลืมแล้ว
นู่น ไปรับรางวัล
โอ้โหตั้งนานก็ไม่ให้ มาให้ตอนเนี้ยอยากเห็นใกล้ๆไง
ขอบคุณรางวัลที่ให้กับแจ็คสันหวังมากครับผม
ไม่ใช่
ขอบคุณด้อมครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยืนให้เขาถ่ายรูปรางวัลด้วยนั่นน่ะ
ภาพนี้เหรอขอบคุณครับน้องเก๋ขอบคุณครับขอบคุณครับ รอแป๊บ
สมควรเลย มึงเก่งมากใช่ไหม มึงออกมา มึงไม่ต้องไปติดขนตามึงออกมาเลย เสียเวลาเนี่ยเขานั่งรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรมึงเข้าไปทำอะไร
ชื่อ ไม่กูถ่านหมดเว้ย
ทำนั่น
ขอบคุณครับ งดถ่ายรูปนะ
เก็บไว้เก็บไว้
มึงกล้าทำกูขนาดนี้เลยเหรอ
มากกว่านี้กูก็ทำได้ทำไม ทำไม ทำไมเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะ
หน้ากูจะไม่เป็นลิเกอยู่แล้วเนี่ย
ต่อให้มึงจะถอดขนตากูก็รอด
ก็ใช่ไงนี่คือสิ่งที่กูแปลกใจกูจะขยี้มึงสักเท่าไหร่มึงก็ยังสวยอยู่ ต่างกับกูโดยสิ้นเชิง
ไม่เป็นไรเราที่สุดในดวงใจแล้ว
ไม่ต้องมาพูดดีทำขนาดนี้แล้ว
เออกูไม่พูดดีก็ได้มึงปากดีนะใช่ไหมมันจะมากไปแล้ว
อ้าวอีกแล้วครับโอ้โหนี่สะใจไหมครับพี่น้อง โอ้ โอ้
รอดไหม สวยไหม สบายใจ กูไม่เชื่อมึงหรอกกูเชื่อแม่แม่เว้ย
เออทำไงมึงก็สวยอยู่ หยุดนะ
อ้าวเย้ บันเทิงนะครับทีนี้โอ้โห รอบดึกนี้ ยิ่งดึกยิ่งมัน คุณพิสมัยมาแล้วกับศักดิ์ชัยโอ้โหนี่ เฮ้ยต่อเอาละคู่นี้คู่ใหญ่ครับรุ่นใหญ่มาเจอกันนี่ อ๋อ
เลิกแล้ว
เฮ้ยไอ้ เอ้ยว้า อ้าว ไปกันต่อครับ อ้าวเฮ้ มาแล้วครับนี่โอ้โห
ไม่ทำอะไรมา ไปเอาอะไรมา
รั่วตับ
เฮ้ยไอ้
สีไม่ติด มึงที่บุญเยอะเหลือเกิน
อ้าวได้โดนกู
อ้าวแล้วครับมี ไม่มีใครยอมใครครับวันนี้โอ้โห สรรหาทำนะครับนี่ มาเลยครับมาแล้วครับอ้าวเฮ้ คืนนี้เป็นคืนทิ้งท้ายเราจะทิ้งทวนกันในฉากนี้ครับ
เฮ้ย
วันที่15 พฤษภาคมพบกันที่วัดท่าเสานะครับ เป็นวันเกิดของคนพิสมัยด้วย และวันแก้บนของน้องนุ่นนะครับ15 พฤษภา เอาเลยครับมีแอบครับมีแอบ จ๋าเอ๋ เอาเลยครับ
มึงทำอะไรกู มึงทำอะไร นั่งลง มึงทำอะไรกูไม่ยอมมึงหรอก
ใครบอกมึงว่ากูแอบอยู่ตรงนั้น
กูรู้
เอาสิ
โดนครับโดนเอาแล้วครับอุ้ยอึด อ๋อ อึด โอ้โห อึดอ๋ออา อึด
ดีไหม
นี่ไม่ใช่ดำดงนี่ไม่ใช่พุ่มพวงนะครับ
รอดไหม
แบบนี้ยังรอดอีกเหรอ
กูก็รอด
เหมือนทหารผ่านศึกขนาดนี้นะ
มึงทำกูทำไม
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
โอ้โหดั้งโด่งมากครับคุณนุ่นวันนี้ สันจมูกเป็นดูสันเป็นคมเลยครับนี่
รอดไหม โอเค ดีไหมดียัง
สุดยอดครับ
หยุด เธอจะไปไหนไม่ได้เธอต้องอยู่กับฉันที่นี่
หมดเวลาทำการแสดง ผิดพลาดพลั้งไปขอ